ครับอย่างในหน้าที่ 26 เนี่ยนะครับก็คือพวกอาร์เคียแบคทีเรียนะครับในรูปภาพกขคนะครับคือพวกที่อย่างเช่น พวกที่อยู่ในอุณหภูมิสูงมากนะครับพวกที่อยู่ในอุณหภูมิสูงมาก หรือพวกที่อยู่ในทะเลที่มีความเค็มจัด มีความเป็นกรดจัดนะครับหรือว่ากลุ่มที่สามารถสร้างผลิตแก๊สมีเทนนะครับแก๊สมีเทน CH4 ซึ่ง CH4 นั้นก็มีคาร์บอนและมีไฮโดรเจน ซึ่งเป็นสารพวกเราเรียกว่าสารไฮโดรคาร์บอนนะครับสารไฮโดรคาร์บอนเป็นสารที่เหมือนกับเป็นสารแรกเริ่มนะครับ ในสิ่งมีชีวิตนะครับเป็นสารอินทรีย์ในสิ่งมีชีวิตด้วยนะครับ ทีนี้มาดูอีก subkingdom หนึ่งนะครับคือพวกยูแบคทีเรียนะครับอันนี้คือยูแบคทีเรียคือพวกแบคทีเรียทั่วไปที่เราพบได้ในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็พบได้ตามที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคนะครับแบคทีเรียที่ทำให้เกิดการเน่าเสียนะครับแบคทีเรียที่ผลิต ซัลเฟอร์พวกนี้นะครับแบคทีเรียที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้นะครับพวกนี้เรามันจะอยู่ใน subkingdom ยูแบคทีเรียนะครับ คือถ้าสมมุติว่ามันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่จัดมากๆอันนั้นเป็นพวกอาร์เคียแบคทีเรียแต่ว่า พวกยูแบคทีเรียนั้นนะ มันจะเป็นอีกพวกหนึ่งที่ทนต่อสภาพแวดล้อมได้บางได้อย่างจำเพาะนะครับได้อย่างจำเพาะ มีการดำรงชีวิตที่หลากหลายนะครับมีการดำรงชีวิตที่หลากหลายแล้วก็ที่สำคัญคือยัง มีความสำคัญต่อระบบนิเวศด้วยนะครับ ทีนี้เราแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะครับ ได้แก่พวกแรกคือพวก โพทีโอแบคทีเรีย โพทีโอแบคทีเรียนั้นเป็นแบคทีเรียที่ พบได้มากนะครับพบได้มากแล้วก็มีกระบวนการเมตาบอลิซึมที่หลากหลายมากอย่างเช่นตัวที่เราค้นที่พบได้โดยทั่วไปนะครับในโปรทีโอแบคทีเรียคือพวก purple sulfur bacteria นะครับ อย่างเช่นตอนเราเรียนเรื่องการสังเคราะห์ด้วยแสงใช่ไหมครับอย่างเช่นการทดลองของแวนนิลนะครับแวนนิลที่ใช้ purple sulfur bacteria มาสังเคราะห์ด้วยแสงใช่ไหมครับแล้วมันก็จะมีการผลิตซัลเฟอร์ออกมานะครับ ก็คือเขาใช้ แบคทีเรียพวกนี้จะใช้ไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือว่าแก๊สไข่เน่านะครับแทนพวกน้ำนะครับแทนน้ำ แล้วก็ ให้สารที่เรียกว่าซัลเฟอร์ ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับนอกจากนั้นยังมีกลุ่มพวกแบคทีเรียชื่อหนึ่งคือพวกไลโซเบียมนะครับไลโซเบียม ซึ่งไลโซเบียมเป็นแบคทีเรียในปมรากถั่วนะครับสำคัญยังไงคือมันจะช่วยตรึงไนโตรเจนนะครับมันช่วยตรึงไนโตรเจน แล้วก็ช่วย เปลี่ยนสารไนโตรเจนนะครับให้กลายเป็นสารที่มีประโยชน์ต่อการเติบโตของพืชนะครับอย่างเช่นพวกโปรตีนพวกนี้นะครับมีลักษณะที่สำคัญ ในการดำรงชีวิตของพืชและก็ผลิตอาหารของพืชนะครับ ทีนี้ ในหนังสือก็จะมีคำว่าแบคทีเรียแกรมลบกับแบคทีเรียแกรมบวกนะครับแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ที่แบคทีเรียแกรม บวกกับแกรมลบเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการจัดแบ่งประเภทตามลักษณะโครงสร้างของแบคทีเรียนะครับแล้วก็การย้อมติดสีนะครับ พี่เขียนตรงนี้นะครับ แกรมบวก แบคทีเรียแกรมบวกนั้นเป็นแบคทีเรียที่สามารถย้อมติดสี นะครับ คริสตัล ไวโอเลตนะครับคริสตัลไวโอเลตก็คือสารสีม่วงนะครับ ส่วน แบคทีเรียแกรมลบนะครับ จะเป็นแบคทีเรียที่ย้อม ติดสี พวกซาฟานินนะครับ ซาฟานินโอหรือพวกสารซาฟานิน เหตุที่มันย้อมติดสีต่างกันนะครับเพราะว่ามันมีโครงสร้างที่แตกต่างกันนั่นก็คือโครงสร้างที่เรียกว่าชั้นเพปติโดไกลแคนนะครับ เพปติโดไกลแคนเป็นสารประกอบเชิงซ้อนที่ อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ใน แทรกอยู่ตามเยื่อหุ้มเซลล์หรือผนังเซลล์ของ แบคทีเรียนั่นเองนะครับอย่างแบคทีเรียแกรมบวกนะครับแบคทีเรียแกรมบวกจะมี เพปติโดไกลแคนที่หนามากนะครับที่หนามาก อยู่ด้านนอกสุดนะครับสมมติว่า พี่วาดรูปนะครับ สมมตินี่คือเยื่อหุ้มเซลล์นะครับเยื่อหุ้มเซลล์ที่เป็น นี่คือเยื่อหุ้มเซลล์ พี่วาดฟอสโฟลิปิดอยู่นะครับ ชั้นนอกก็จะมีพวกแท่งเพปติโดไกลแคนเนี่ยเป็นเส้นๆอยู่หนามากนะครับอยู่หนามากแล้วก็สารเพปติโดไกลแคนแล้วก็คริสตัลไวโอเลตเนี่ยมันก็จะไปมาติด มันก็จะมาติดอยู่บริเวณนี้ทำให้เราเห็น แบคทีเรียเป็นสีม่วงเราจึงเรียกมันว่าแบคทีเรียแกรมบวกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบคทีเรียแกรมลบนะครับ มันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะคือมันจะมีชั้นเพปติโดไกลแคนที่บางกว่านะครับบางกว่าเดี๋ยวพี่วาด เยื่อหุ้มเซลล์นะครับ มันมี2ชั้นนะครับถ้าแกรมลบ อันนี้คือเยื่อหุ้มเซลล์นะครับถ้าเราซูมไปดู ส่วนเพปติโดไกลแคนจะแทรกอยู่ตรงกลางตรงนี้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะบางค่อนข้างบางมากนะครับจะค่อนข้างไม่หนาเหมือนพวกแกรมบวกนะครับทีนี้ จริงๆแล้ว พวกแกรมลบเนี่ยมันก็ติดเหมือนกันสีคริสตัลไวโอเลตมันก็ติดเหมือนกันแต่ว่า ด้วยเหตุที่เพปติโดไกลแคนมันชั้นบางเหลือเกิน มันจึงเหมือนกับ ทำให้เราเห็นว่ามันย้อมไม่ติดนะครับมันย้อมไม่ติดและมัน เห็นไม่ชัดพอนะครับเห็นไม่ชัดพอ แต่พอเราพอย้อมสีซาฟรานินด้วยซาฟรานินโอนะครับมันก็จะเข้าไปแทรกนะครับแทรกอยู่ตามเยื่อนะครับทำให้มัน เห็นเป็นสีแดง นะครับเห็นเป็นสีแดง มากกว่า สีที่ย้อมติดของ คริสตัลไวโอเลตนะครับ อันนี้คือแบคทีเรียแกรมลบนะครับแกรมลบส่วนนี้คือแกรมบวก ทีนี้มาดู กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะครับแบคทีเรียกลุ่มเรียกว่ากลุ่มคลาไมเดียนะครับคลาไมเดีย เป็นยูแบคทีเรียที่เป็นแกรมลบนะครับแล้วก็มักเป็นปรสิตในเซลล์สัตว์นะครับ อย่างเช่นพวกโรคหนองในนะครับแบคทีเรียพวกโกโนเรียนะครับโกโนเรียลักษณะโครงสร้างของมันก็จะแปลกๆนิดนึงมันเป็นโครงสร้างคู่นะครับเป็นเหมือนโครงสร้างคู่เหมือนกับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นโครงสร้างคู่ๆนี่คือพวกแบคทีเรียพวกโกโนเรียนะครับเป็นโครงสร้างคู่แบบนี้ มีบุ๋มๆแบบนี้นะครับอันนี้คือโครงสร้างของพวกโกโนเรียนะครับซึ่งทำให้เกิดโรคหนองในนั่นเองเป็นพวกแบคทีเรียเหมือนกันนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งคือพวก spirochete นะครับ spiro ก็คือสังเกตได้ไง spirochete spiro ก็คือมันเกลียวนะครับมันเป็นรากศัพท์มันเกลียว มีรูปทรงเกลียวนี่คือลักษณะสำคัญแกรมลบมีรูปทรงเกลียวอย่างเช่นตัวที่ทำให้เกิดโรคฉี่หนูคือ leptospirosis นั่นเองนะครับ leptospirosis นะครับซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เกิดโรคฉี่หนูลักษณะรูปร่างของมันก็จะเป็นรูปร่างเกลียวแกรมลบนะครับเป็นแกรมลบที่มีรูปร่างเกลียวนะครับแล้วก็ บางตัวทำให้เกิดโรคซิฟิลิสนะครับซิฟิลิสซึ่งเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับ แบคทีเรียแกรมบวกเหมือนที่พี่พูดไปก่อนหน้านี้แบคทีเรียแกรมบวกจะย้อมติดสีคริสตัลไวโอเลตนะครับเนื่องจากมันมีชั้นเพปติโดไกลแคนที่ค่อนข้างหนามากนะครับแบคทีเรียแกรมบวกพบได้ทั่วไปในดินอากาศนะครับอย่างเช่น บางตัวเป็นประโยชน์นะครับบางตัวเป็นประโยชน์บางตัวทำให้เกิดโรคนะครับอย่างเช่นบางสปีชีส์คือ Lactobacillus นะครับ Lactobacillus เราเรียกว่า Lactobacillus เพราะว่ามันสามารถสร้างกรดแลคติกขึ้นมาได้นะครับเราจึงเรียกมันว่า Lactobacillus นะครับ ซึ่งเราเอาไปทำอะไรเราเอาไปทำพวก เราเอา Lactobacillus ไปใช้ในอุตสาหกรรมการหมักแล้วก็รักษาอาหารนะครับอย่างเช่นการทำนมเปรี้ยวการทำโยเกิร์ตการทำการดองการทำเนยพวกนี้นะครับ อันนี้คือเราใช้ Lactobacillus มาช่วยในการ หมักนะครับหรือว่าบางตัวใช้ทำยาปฏิชีวนะก็คือยาสเตโตรไมซินนะครับสเตโตรไมซินยาเตตราไซคลีนนะครับ บางชนิดสามารถสร้าง endospore ขึ้นมาได้ endospore คืออะไร endospore คือ เวลาเขาเรียกว่าสภาวะมันมีความจัดมากๆหรือว่ามีความยิ่งยวดมากๆคือร้อนจัดอุณหภูมิไม่เหมาะสมที่ สปีชีส์ของมันจะดำรงชีวิตอยู่ได้มันจะ มีการเปลี่ยนตัวมันเองให้กลายเป็นสปอร์หรือว่ามันจะมีการสร้างสปอร์ภายในตัวมันนะครับก็คือมันจะมีการแบ่งสารพันธุกรรมภายในร่างกายของมันภายในเซลล์ของมันแล้วมันก็จะ มีการ สร้าง เขาเรียกว่าสร้างเยื่อ นะครับสร้างเยื่อสร้างแคปซูลเข้ามาห่อหุ้มทำให้ endospore นั้นมันดำรงชีวิตทำให้ endospore นั้นมันสามารถอยู่ได้และแพร่กระจายได้แล้วก็ เขาเรียกว่า อยู่ได้ดีนะครับทนต่อความยิ่งยวดของสภาพอากาศได้ดีมากนะครับ ซึ่งถ้าเอนโดสปอร์แพร่กระจาย ไปตามที่ที่เหมาะสมกว่านี้มันก็จะอาจจะเกิดขึ้นมาเป็นแบคทีเรียตัวใหม่ขึ้นมาได้นะครับอย่างเช่นโรคแอนแทรกที่เคยเป็นข่าวเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับมันก็คือเป็นลักษณะ หนึ่งของแบคทีเรียซึ่งมันเป็นลักษณะสปอร์นะครับหรือเอนโดสปอร์ถ้าสมมติเราสูดเข้าไปนะครับสูดเข้าไปหรือสัมผัสสปอร์นะครับแล้วมันก็มาเจริญเติบโตในร่างกายของเรามันก็ทำให้เกิดโรคได้นะครับ นี่คือลักษณะของเอนโดสปอร์นะครับเอนโดสปอร์คือ ถ้า แบคทีเรียอยู่ในสภาวะที่ ไม่เหมาะสมมันก็จะสร้างสปอร์ขึ้นมาเพื่อเหมือนกับเพื่อรักษาเผ่าพันธุ์ของมันเอาไว้นะครับ ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่ง เป็นยูแบคทีเรียที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้แล้วก็เป็นเหมือนกับเป็น กลุ่มผู้ผลิตในระบบนิเวศก็คือพวกไซยาโนแบคทีเรียนะครับไซยาโนแบคทีเรียหรือพวกสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนั่นเองนะครับเพราะว่า มันมีรงควัตถุในการจับพลังงานแสงก็คือพวกคลอโรฟิล A นะครับแคโรทีนอยด์นะครับ แล้วก็กระจายทั่วไปในน้ำจืดน้ำเค็มนะครับ บางชนิดนี้พบในน้ำพุร้อนนะครับมีความเขาเรียกว่ามันมีความ ต้านทานสูงนะครับ บางชนิดนั้นสามารถตรึงแก๊สไนโตรเจนนะครับหรือว่าตรึงแก๊ส ในบรรยากาศได้นะครับ อย่างเช่นพวก อยากให้จำเอาไว้พี่อยากให้จำไว้นะครับคือพวกอนาบิน่านะครับอนาบิน่านอสตอกแล้วก็ออสซิลาโทเรียนะครับนี่เคยออกข้อสอบนะครับอนาบิน่านอสตอกออสซิลาโทเรียนั้นเป็นแบคทีเรียเป็นพวกไซยาโนแบคทีเรียที่มีความสำคัญนะครับที่ช่วยสามารถตรึงแก๊สไนโตรเจนหรือว่าตรึงสารช่วยสังเคราะห์สารที่สำคัญ ในพืชได้นะครับในพืชได้ถ้ามันไปอยู่รวมกับพืชนะครับถ้ามันอยู่รวมกับพืช และที่สำคัญคือ มันสามารถพอมันสังเคราะห์ด้วยแสงได้มันก็เหมือนกับเป็นผู้ผลิตนะครับเป็นผู้ผลิตและ ปกติแล้วตามที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้ในเรื่องการสังเคราะห์ด้วยแสงเรารู้อยู่แล้วว่าผลผลิตจากการสังเคราะห์ด้วยแสงก็คือ นอกจากจะได้น้ำตาลแล้วยังได้แก๊สออกซิเจนถูกต้องไหมฮะซึ่งแก๊สออกซิเจนนั้นคือเหมือนกับเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ทำให้บรรยากาศโลกนั้น มีออกซิเจนมากขึ้นพอมีออกซิเจนมากขึ้นก็เกิดสิ่งมีชีวิตพวกอื่นมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับทำให้เกิดความหลากหลายของสปีชีส์เพิ่มมากขึ้นนะครับ เขาถามว่าเหตุใดเกษตรกรจึงนิยมเอาแหงนแดงซึ่งมีอนาบิน่าอาศัยอยู่ด้วยมาเลี้ยงในนาข้าวนะครับคำตอบง่ายๆก็คือเพราะว่าพวกแหงนแดงเพราะว่าแหงนแดงมีอนาบิน่าอนาบิน่าเป็นพวกไซยาโนแบคทีเรียหรือสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินซึ่งมันสามารถตรึงแก๊สไนโตรเจนได้สามารถตรึงแก๊สไนโตรเจนได้แล้วก็ทำให้ผลิตโปรตีนมากขึ้นด้วยนะครับให้ผลิตโปรตีนมากขึ้นด้วย